ช่วงนี้งานเยอะแบบออกงานตลอดเลย
ครับผม ก็อย่างนี้ครับ
คุณต่อไปค่ะเป็น
<laughs> เนอะ
มา
น่าสิเบื่อกันหรือยังครับ
ยังไม่
ยังไม่เบื่อนะครับ โอเค
เอาเอานะ
ก็ถ้ายังไม่เบื่อผมผมก็ยังไม่เบื่อครับโอเค
เนี่ย เออ
ของเรานะคะคุณ
ตอนนี้มัน
เหมือนเหมือนแบบหาเงินค่านมให้น้องเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เจมส์
ก็ทั้งทั้งทุกอย่างเลยครับ เพื่อครอบครัวครับ
ค่ะ
เออ
แต่ว่าประเด็นสำคัญสำคัญหลัก ๆ ก็คือว่า
ค่ะ
ในช่วงนี้ครับ ก็ทำ Navigator เสร็จแล้ว
นุ้ยสุจิราค่ะ
แล้วก็อีกทีเนี่ยก็ประมาณสิงหา
ค่ะ
เราก็จะมี gap ช่วงจังหวะว่าง แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่เเราอยู่กรุงเทพเยอะหน่อยครับ ก็เลยมีโอกาสรับงานเยอะขึ้นครับ
เออนี่แบบตลอดทุกวันเลยไหมคะงาน
เออไม่ไม่ทุกวันครับไม่ทุกวันครับ ก็จะมีถ่ายละคร
เออ
อาทิตย์หนึ่งก็เออกินประมาณสี่ห้าวันละค่ะ
ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอกาสนี้เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับ
พี่ติ๊กไม่รับเล่นละครกับชมพู่ก่อนหน้านี้
เออไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ
สมุดชุดปลูกฝันปลูกปัญญานะคะออกแบบโดยเด็กๆบ้านภูชลิตนะคะ
คือละครเนี่ยในถ้าตามตามคอนเซปต์ผมเนี่ยครับผมทำงานทีละเรื่องอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็
มีจำหน่ายด้วยนะคะสำหรับทุกท่านที่อยากจะร่วม
เออณตอนนี้เนี่ย ก็ concentrate เรื่องของ
ให้ทุนการศึกษาตรงนี้นะคะจำหน่ายเล่มละ
เรื่องมังกรก่อน แล้วส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยเดี๋ยวรอให้จบเรื่องมังกรแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
เท่านั้นเองค่ะ ให้น้อง
จริงๆมีมีติดต่อ
แต่มีติดต่อไหมคะ
หนึ่งเล่มนะคะ
ติดต่อมาเล่นกับชมพู่ทราบไหม
ไม่ทราบครับ
ขอเชิญชวนพี่ๆ
มีติดต่อมา
ใช่ครับ
ใหญ่ใจดีทุก
ไหมคะพี่
มี cancel ไปเยอะไหมคะพี่ติ๊ก
ท่านนะคะได้ ร่วมกัน
ก็
ผลงานของ
เออติดต่อมาประมาณร้อยกว่าเรื่องนะโอ้
ด้วย
ดัง
เวอร์เวอร์เวอร์
เรามา
แหม
มีมีมาเรื่อยๆ
อะไรจะ สำคัญขนาดนั้น
cancel ไปเยอะไหม
ก็มีมาเรื่อยๆครับแต่ทีนี้เราไม่ถึงกับว่าไม่ถึงกับปฏิเสธ
นะคะ
แต่ก็ต้องบอกว่าขอเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมทำงานทีละเรื่องครับ
กันนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเพราะบางทีเนี่ยในการติดต่อมาเนี่ยอาจจะ
เรานะคะ
เฉพาะเจาะจงในจังหวะจังหวะเวลา
เข้าไปเลย
เดือนไหนวันไหนอะไรเงี้ยผมยังให้คำตอบไม่ได้ เพราะว่า
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
กลัวว่าพูดไปแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้จะเสียคำพูด
ปัญญานะคะ
คนก็เลยมองว่าชมพู่สนิทกับภรรยาพี่ติ๊กแต่พี่ติ๊กได้ไม่
สามารถที่จะร่วมกันสนับสนุนนะคะผลิตภัณฑ์ของทางดับเบิล
อ๋อไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องความสนิทของเขา ซึ่งงานก็ส่วนงานไม่เกี่ยวกันค่ะ
ความฝัน
ครับผม
ลูกชาวนาไทยนะคะแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าขอให้
ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับ
ฝันเป็นจริงได้เร็วพลันขอบคุณและ
ผมเนี่ยครับ เออถ้าเกิดว่าเราในแต่ละเรื่องเนี่ยได้มีโอกาสเอ่อเล่นกับนางเอกคนนี้คนนี้คนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราที่ได้มีโอกาสสัมผัสเอ่อ
ค่ะ นางเอก
นางเอกแล้วก็ในคือผมว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อประสบการณ์ต่างๆแตกต่างกันไป
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสได้เรียนรู้หลากหลายอะครับครับผม
พี่ติ๊กรับทีละเรื่องเสียดายรายรับไหมคะจากที่อาจจะได้ปีละร้อยล้านแต่เหลือแค่แบบไม่เท่าไหร่เลย
ก็อาจจะเหลือสักเก้าสิบเก้าล้านก็ไม่เป็นไรหรอกโอ้ เวอร์อีกแล้ว
เสียดายไหมคะ
มีเสียดายไหมคะพี่
คือเสียดายนะครับผมว่าอย่างพอเวลาเรื่องของแบบเนี้ย
อืม
ใครๆก็อยากจะได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้อย่างที่เราพูดเนี่ยมันก็ไม่ดีครับเราคิดว่า
ค่ะ อืม
คำพูดสำคัญกว่านะครับสำหรับเรื่องเงินแล้วก็อยากได้นะครับ
ถ้าเกิด
ไม่เล่นแล้วให้ตังค์ได้ไหม
เรื่องบทเกี่ยวไหมคะพี่เรื่องเรื่องบทเกี่ยวไหมคะ
อะไรนะครับ ก็คือต้ององค์ประกอบหลายอย่างเลยครับ บท
ต้องเป็นพระเอก
เวลา เป็นผู้ร้ายก็ได้
ไม่เป็นพ่ออย่างเงี้ย่
เอ อ
เป็นพ่อได้ไหมคะ
เปิดพ่อได้ไหม
ได้ได้ครับได้จ้างไหมล่ะ
อ๋อ โอ้ย
ครับได้หมดนะครับ
อืมนางเอกมีส่วนไหมคะ
คือไม่ได้
เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับทุกคนจะมองว่าเนี่ยเอ่อ
ต้องประกบกับ
พอนางเอกมาปุ๊บถึงจะเลือกเล่นใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ
อ่า
ก่อนที่จะเป็นนางเอกเนี่ยเป็นผมก่อนนะครับ
อืม
ครับคือผมเนี่ยจะมาปุ๊บแล้วก็ผมก็จะถามหาว่าแล้วผมเล่นกับใครล่ะ
อืม
ซึ่งยังหาไม่ได้คือเป็นผมเป็นตัวยืนไว้ก่อน
อืม
ผมว่านางเอกต่างหากแหละครับที่เขาเลือกผม
อื
ครับก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเลือกเราบ้างนะเรา
ม
ได้คุยกับชมพู่ไหมคะว่าแบบบอกไว้
ก็
มีเออ
ว่าทำไมเราปฏิเสธเรื่องที่เล่นกับเขาเลย
ผมไม่ได้คุยเลยครับเพราะว่าอย่างอย่างเรื่องงานหรืออะไรผมก็ไม่ได้คุยครับ
อืม
ครับก็ เอ่อตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ ต้อง concentrate มากๆก็คือเรื่องของบทบทที่เล่นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับ
อ่า ค่ะ
อ่าฮะก่อน
อยากชมพู่เขาไปเยี่ยมหลานบ้างไหมคะพี่ติ๊ก
ก็ มาเยี่ยมนะครับหรือบางทีเนี่ยคุณแม่เขาก็พาออกไปเจอพวกเพื่อนๆ
เออ อ่า
ครับพาลูกไปแบบเปิดหูเปิดตาไปดูนั่นดูนี่อย่างเงี้ยครับครับ
ก็ยัง
ไม่พาพ่อไปบ้างเลย
เออก็ยังรักสามัคคีกันอยู่กันนะกับ
เป็นปกติครับผมว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนมันเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่างานก็ส่วนงานนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ติ๊กคะขอถาม
เดี๋ยวนะครับส่งส่งกระดาษมาให้ซับให้ซับหน้าใช่ไหมครับ บริเวณไหนบ้างครับ
ใจกลางหัวใจ
อ่ะ ดูโว้ย
พี่ติ๊กคะเพราะอย่างนี้เหมือนแบบหลายคนจะเห็นว่าพี่ติ๊กแบบหล่อตลอดกาลจะแบบเอ๊ะพึ่งนี่หมอพึ่งสเต็มเซลล์อย่าง
เออ
เราดาราคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตัวช่วยไหมคะพี่
มีตัวช่วย
คือชีวิตผมก็ <laughs> ดิบๆแบบนี้ครับก็ผจญภัยไปตามเรื่องตามราวแล้วก็ผมมักจะบอกเสมอครับว่า ธรรมชาติไม่เคยทำร้ายใคร
อืม
เราก็เพียงแต่ว่าคือ คือความจริงแล้วเราก็ก็ก็ตามวัยนะครับ
อืม
ก็ตามเนื้อผ้าไปครับครับ
อ่า
แต่หลายคนก็มองว่าแบบหน้าเป๊ะกว่านักแสดงรุ่น
อะไร ใช
โอ้
น้อง
่
โห
ยังเนียนยังตึงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ห้ามยิ้มเยอะแต่ห้ามยิ้มเยอะ
อ๋ออ๋อทำไมคะทำไมคะ
มันก็ไม่มันมันไม่เป๊ะเป็นมันก็ตามวัยอะครับ
เออ อ่า
อืม
ก็ตอนนี้ก็สิบแปดเอง
อ่า
สิบแปด
ค่ะ
สิบแปด
ปี
เข้า
เท่าไหร่คะ
ปีหน้าสิบเก้าสิบแปดปี
วงการสิบแปด
ได้ไปฉีดโบท็อกร้อยไหมอะไรบ้างไหม
มีอะไรไหมคะพี่
เออผมว่าเอาเวลาพักผ่อนให้ได้ก่อนเถอะครับ
เออมีคนแนะนำให้
ไม่ได้พึ่งนวัตกรรม
ไปฉีดสเต็มเซลล์อะไรอย่างงี้มีคน
ใหม่
ไม่อะครับครับผมคือผมรู้สึกว่าอย่างตอนเนี้ย
แนะนำไหม
ๆค่ะ
เรามีความสุขกับสิ่งที่มันเป็นอยู่
อืม
แล้วก็ตอนนี้ผมมีความสุขมากๆคือชีวิตมันสมบูรณ์แบบครับ perfect มากเลยครับมี
ค่ะ
ครบอะครับมีลูกที่น่ารัก
อ่า
มีภรรยา
มีภรรยาที่เข้าใจ <laughs> จะไปไหนก็โอเค
เออ
แต่รีบกลับมาเลย
เออ
<laughs> ครับ
คือยืนยันเนาะพี่เนาะไม่ได้แบบพึ่ง
ครับ
พี่ถามถึงเรื่องเลือดมังกรนะคะบอกมีหนึ่งในนางเอกที่แบบติดปัญหาเลยทำให้แบบมาถ่ายฉากรวมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจริงไหม
อือฮึ ค่ะ
จนทำให้แบบต้องยกกล้องบ่อยๆอะไรเงี้ยมีไหมพี่
คะพี่ เออเออเออ
ไม่มีเลยครับ
อืมอืม
คือจริงๆแล้วฉากรวมกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในบรรดาแก๊งพระเอกใช่ไหมครับ
อืม
เอ่อมีน้อยมากที่จะรวมกันแล้วก็ผมคิดว่าตอนนี้ที่รวมกันเนี่ย
อืม
เหมือนกับแทบจะหมดแล้วด้วยซ้ำไปครับ
เขาบอกว่าคือแบบ
เป็น
นางเอกจองหรือไม่เอ่ยชื่อ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับหรือว่าเป็นผม ผมอาจจะ โฉบเฉี่ยวงานเยอะไปเปล่า
ไม่เคยมี
ต้องยกกอง
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับคือหลักๆเลยผมผมเล่นกับน้องมิว
อืมค่ะ
ส่วนไปแจมกับคนอื่นๆเนี่ยมีแค่สี่วันที่ผ่านมาสี่ห้าวันนะครับแล้วก็หมดละ
อืม
พี่ติ๊กได้เจอพี่เจนนี่บ้างไหมคะ
ได้เจอค่ะได้เจอครับ
ปกติดีไหม
เป็นยังไงบ้างคะในกอง
เป็นปกติครับ
ยังถ่ายละครใช่ไหม
มาครับมาครับ ถ้าผมไปถึงก็เจออยู่ที่กองถ่ายแล้วแต่งตัวเรียบร้อยเลยครับ
เจอล่าสุด
พี่ติ๊กพอจะทราบข่าว
สวยเชียว
เมื่อไหร่คะ
เขาบ้างไหมคะว่าเขาแบบเออ
มีปัญหาครอบครัวอะไรเงี้ย
ผมไม่ทราบเลยครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวเนี่ยผมต้องบอกเลยผมไม่เคยไม่เคยไม่เคยยุ่งเลยครับ
อย่างเวลาถ่ายรวมก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องคิวอะไรใช่ไหม
เจอ
ไม่มีเลยครับครับผม
ตัวช้ำตัวเขียว
ไม่ไม่มีเลยครับเพียงแต่ว่าอนันดาเขาไม่ค่อยกล้ายืนข้างๆผมแค่นั้นเองนะครับเอ๊ะ โมอีกแล้ว
เจอล่าสุดเมื่อไหร่อะคะพี่ติ๊กกับพี่เจนนี่อะค่ะในกอง
เออโอ้โหหลายเดือนแล้วนะคะหลายเดือน มีประมาณสามเดือนได้อะค่ะ
อืม
ก็ฉากเอ่อ
รวม
ฉากเทกระจาดฉากรวมนั่นนะฮะก็คือครั้งครั้งล่าสุดเลยค่ะ
อืม
ครับผมนั่นแหละฮะ
ครับ
ขอบคุณครับครับผมก็ยังไง
ใกล้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่ตอนนี้
ฝาก ฝากเอ่อละครด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่กับการผจญภัยในครั้งต่อไป กับกับกับ Navigator